วันนี้หม่ามี้กับ Daddy จะพาลินไปไหนลูก
นั่งรถ
นั่งรถไปไหน
นั่งรถชิม
นั่งรถไปไหนคะ
นั่งรถนั่งรถ
นั่งรถกี่ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งใช่ไหม ไปเก็บอะไรคะ ไปไหนกัน
เก็บที่
เก็บเชอรี่เหรอคะ เก่งมากค่ะ จำได้ด้วย
ได้เลยพรุ่งนี้
ไปวันนี้ค่ะ มามิ อาจารย์มาเก็บอันนี้ค่ะ ให้ Daddy อุ้มลูก นี่ลูก Daddy right here. This one is broken. You have to hold it for her.
Here you go. Without the stems, Mom.
It's okay, we can take it out later.
No, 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 no. Don't take any out right now. Think of this as a one-way road, okay? You can put them in, but you can't take them out right now. Here, Adilyn. Adilyn, look. Have a look. Oh, these look good. Adilyn, you're getting heavy. Take those. And that one? Okay, good. Adilyn, look. Look, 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 look.
ฮัลโหล ฉันเลยมาช่วย Daddy เก็บแล้ว อู้เต็มไปหมดเลย ขอบคุณค่ะ โอเค ไปช่วย Daddy เก็บเชอรี่ไปลูก ไป
Adilyn, here. Pick these. Why'd you throw that away?
Mama got
ให้ Daddy กัดออกลูก
Daddy, Daddy got up.
Can you take off the seed for her?
Oh. Adilyn.
อืม อร่อยไหมคะ Yummy, yummy. She want one more. <laughs> Just sit down and then eat first.
Snakes don't have feathers.
แอลินเอาเม็ดออกนะ ไหนเม็ดอยู่ไหน เอาเม็ดออกมา เอาเม็ดออกมา
They don't have feathers.
แอลินกลืนเม็ดไปแล้วเหรอ เอาเม็ดออกมา
Jacket off.
เอา I think she ate the seed.
It's okay. It's not gonna hurt. Except she may have a cherry tree growing in her belly.
And then she gonna with the cherry seed.
Well, I think the cherry seed will get stuck there and she'll just have to grow it in her body.
<laughs> อ่ะ อันนี้ลูก อ่ะ อันนี้เอานี้ค่ะ โชว์ daddy เอาให้ daddy ดู Daddy, look at this cherry. อย่ากินเม็ดนะ เอาเม็ดออกนะ อ่ะกัดไปก่อนค่ะ กัดก่อน แล้วเดี๋ยวเอาเม็ดออกให้หม่ามี้นะ
I have first place.
เชอร์รี่สีดำหวานค่ะ
Mommy, make me drop my
เอาเม็ดออก เอาเม็ดออกให้หม่ามี้เอาเม็ดมา ทิ้งเม็ดออก ยังมีเม็ดอยู่ เอาหม่ามี้เอาเม็ดออกให้นะ
Ooh. Look at
เนี่ย
that face. Look at that. Look at that.
อันนี้ไม่มีเม็ดแล้วลูก เอาเม็ดออกนะ กัดเม็ดออกให้หม่ามี้คายเม็ด ออกมา
Take your hand out of the way.
คายเม็ดออกมา เอาเม็ดออกมา
Adilyn, can you smile?
She try, hold on, she try to take out the seed.
Adilyn.
อันนี้เอาเม็ดออกมา เอาเม็ดออกมา เคี้ยวไปก่อน เคี้ยวไปก่อน โอ้
Can you smile? Adilyn, can you smile?
เนี่ย
Adilyn, can you smile?
นี่สีส้มเต็มเลยลูก อ่ะ เอาหยิบไปเลยค่ะ นี่สีส้มอ่ะ สีแดงก็ได้อ่ะ เอาเม็ดออกนะ เอาเม็ดออกนะ คายเม็ดออกให้หม่ามี้นะ เคี้ยวไปก่อน แล้วก็มันจะมีเม็ดแข็งๆอยู่ แอลิน คายเม็ด
You have to take the seed out.
ออกให้หม่ามี้นะ กินอันนั้นให้เสร็จก่อน เอาเม็ดแข็งๆออกให้หม่ามี้ แอลินเคี้ยวเนื้อเชอร์รี่ไปก่อนค่ะ
Take your hand out of the way.
แล้วก็เอาเม็ดออกให้หม่ามี้คายเม็ดออกมา คายเม็ดออกมา Good girl เย
Good girl.
้ เก่งมาก
Can I see? Can I see what you did? Did you put some grass on your face? Can you smile?
What sound does a pig make? What sound does a pig make? <laughs> Baka?
จริง
It's very, very hard to see.
เอาหมามิดึงหญ้าให้ลูก อ่ะอะไรเนี่ยอะไร
Alan, you're right in the way.
อะไรเนี่ย เอาเองเองเอง เย้
<laughs>
เอาอีกไหมลูก เออแพะเอาให้แพะเอาหญ้าให้แพะกินลูกแพะชอบกินหญ้า โอ้ แพะ จับเบาๆนะลูก เนี่ยนั่นเลย นั่นเลย เอาให้ตัวนี้บ้างให้ตัวนี้กินบ้าง